สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับยิ้มหวานและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดระยองนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดเศรษฐกิจเพราะว่าอยู่ใกล้ทั้งแหล่งท่องเที่ยวและก็รายล้อมไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมมากมายเลยแหละค่ะและสำหรับนะคะตอนนี้ยิ้มอยู่ด้านหน้าของนะโครงการเดอะพาโนมาบข่าทับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลมาบข่าอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนั่นเองนะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เดินทางสะดวกค่ะสามารถเดินทางผ่านทางถนนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สี่ศูนย์ ค่ะและลายล้อมไปด้วยนะคะสถานที่สำคัญหลายแห่งเลยล่ะค่ะอยู่ใกล้นะคะกับเทศบาลเนี่ยตำบลมาบข่าพัฒนาค่ะใกล้กับสนามกีฬาปตทและใกล้กับสวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะและก็ใกล้นะคะกับสวนสุภัทราแลนด์ด้วยล่ะค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะโดยรอบของโครงการเองค่ะก็ยังให้บรรยากาศที่ร่มรื่นน่าอยู่ห้อมล้อมไปด้วยเมฆไม้นานาพันธุ์ให้บรรยากาศที่สดชื่นมากๆนะคะส่วนตัวของด้านในโครงการเองค่ะก็มีบรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะกับการเป็นที่พักอาศัยมากๆเลยพูดแบบนี้แล้วนะคะน่าจะอยากเข้าไปชมด้านในแล้วใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะยิ้มก็อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสองทับสองสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะมีทั้งหมดนะสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัวบริเวณโดยรอบของตัวบ้านค่ะมีพื้นที่สามารถที่จะใช้ทำสวนสวยนะคะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมความร่มรื่นค่ะหรือว่ากำลังมองหานะคะเกี่ยวกับกิจกรรมนะคะทำในครอบครัวก็มีพื้นที่นะคะสามารถที่จะใช้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ได้ค่ะและในส่วนของบริเวณด้านหน้าสามารถจอดรถได้หนึ่งคันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงตามยิ้มมาเลยค่ะ เดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมเรียกว่านะคะบ้านหลังนี้ค่ะมีขนาดที่กำลังดีค่ะแล้วเขาก็ทำการแบ่งนะคะแต่ละพื้นที่เนี่ยได้อย่างเป็นสัดส่วนเลยเลยค่ะโดยเฉพาะนะคะบริเวณด้านหน้าเองนะคะพื้นที่แรกก็จะเป็นห้องโถงขนาดกว้างค่ะสามารถวางนะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะโซฟาโต๊ะกลางแล้วก็ใช้เป็นมุมรับแขกหรือว่ามุมห้องนั่งเล่นได้เลยละค่ะสามารถที่จะติดทีวีนะคะแบบติดผนังอีกหนึ่งฝั่งได้หรือจะใช้เป็นนะคะเฟอร์นิเจอร์กับชั้นวางก็สามารถที่จะเลือกได้ตามความชื่นชอบเลยแหละค่ะเดินลึกเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะบริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้เป็นห้องรับประทานอาหารได้ค่ะวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด สี่ถึงหก ท่านนะคะได้แบบ สบายๆ และความพิเศษนะคะ นั่นก็คือเขามีประตูกระจกบานสไลด์บริเวณด้านข้างค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวสวยๆบริเวณด้านข้างของตัวบ้านขณะที่รับประทานอาหารได้ด้วย สามารถที่จะเปิดเดินออกไปด้านนอกเพื่อชมสวนสวยได้ด้วยล่ะค่ะ และบริเวณพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ เราได้มีการต่อเติมพื้นและหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เป็นห้องครัวนะคะ กับการทำอาหารครัวไทยได้เลยล่ะค่ะ มีการ built-in นะคะ เคาน์เตอร์ครัวไว้บางส่วนแล้ว พร้อมกับซิงค์ล้างจานค่ะ และพื้นที่นี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้ด้วยค่ะ บ้านหลังนี้มีหนึ่งห้องน้ำใช้ร่วมกันค่ะ มีช่องลมระบายอากาศพร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สอง ห้องนอนด้วยกันนะคะ ห้องนอนแรกนะคะเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มีขนาดกว้างพอสมควรเลย สามารถวางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุต และเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันนะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มเติมตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้ง หรือจะเป็นมุมทำงานเข้ามาไว้ในห้องนอนได้ค่ะ และยังมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ที่สามารถเปิดรับลมชมวิวสวยๆบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ และสำหรับห้องนอนที่สองค่ะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดกว้างนะคะ พอๆกับห้อง Master Bedroom เลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถวางเตียง ห้าถึงหก ฟุต และเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเช่นกันค่ะ และยังมีหน้าต่างกระจกนะคะบานสไลด์อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านด้วยนะคะ สามารถที่จะเปิดระบายอากาศนะคะ เพิ่มเติมความเย็นให้กับตัวห้องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเดอะพาโน่ เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลปิยเวชนิคมพัฒนา จากนั้นให้เลี้ยวขวาไปทางถนน สามหนึ่งเก้าหนึ่ง ขับตรงไป สี่จุดเก้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก สองจุดเก้า กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่ถูกใจบ้านสวยหลังนี้นะคะอยากได้บ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่สามารถทำสวนสวยได้ และก็อยู่ในจังหวัดนะคะระยองนะคะอยู่ใกล้กับแหล่งนิคมอุตสาหกรรมกับโครงการเดอะพาโน่นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้ค่ะ ทั้งช่องทาง Facebook นะคะ J Asset Management และ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ ที่จะพร้อมให้คำแนะนำและยังมีบริการค่ะ ยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยล่ะค่ะนะคะ นอกจากที่นี่แล้วเรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ อีกหลายจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงในกรุงเทพด้วยสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่กำลังมี plan มองหาบ้านสวยๆ ในงบประมาณที่คุณสามารถจำกัดได้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะ แต่สำหรับ อี พี นี้นะคะ หมดเวลาของยิ้มลงแล้ว ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ